โอเค กลับมาอีกแล้วมาทำข้อสอบกันต่อเนาะห่างหายไปนาน กลับมาต่อข้อ 13 กันเลยนะคะ เขาถามว่าข้อใดเป็นสารประกอบออกไซด์ที่ทำปฏิกิริยากับน้ำและได้สารละลายที่เปลี่ยนสี กระดาษลิตมัสจากน้ำเงินเป็นแดง แสดงว่าเป็นสารประเภท กรดถูกไหม ทีนี้เรามาดูว่าเป็นออกไซด์ของโลหะหรืออะโลหะกันแน่ที่เป็นกรด ถ้าจำไม่ได้ให้ลองนึกถึงตัวโลหะสักตัวหนึ่ง เช่น โซเดียมเป็นโลหะใช่ไหมออกไซด์ของโซเดียมก็เติม O เข้าไป ทีนี้ถ้าเราไปทำปฏิกิริยากับน้ำเราก็จะได้OH ใช่ปะซึ่ง OH เนี่ยจะแสดงสมบัติเป็น เบส แล้วเราลองไปนึกถึงอะโลหะบ้างอะโลหะยกตัวอย่างเช่นคาร์บอนละกัน คาร์บอนออกไซด์ตัวนี้ก็คือคาร์บอเนตถูกไหม ถ้าเราเติมไฮโดรเจนเข้าไปแบบนี้ เราก็จะได้เป็นกรดคาร์บอนิก แสดงว่าอะโลหะ ออกไซด์เนี่ย ให้สมบัติที่เป็น กรดนะคะ ฉะนั้นเราไปตามหาอะโลหะกัน ข้อกอไก่ P เป็นอะโลหะอันนี้ใช่ แต่ Cr ไม่ใช่นะคะ ข้อขอไข่ Cl เป็นอะโลหะใช่ P เป็นอะโลหะใช่ งั้นเรา mark ไว้ก่อนว่าเราอยากเอาข้อนี้นะ ข้อคอควาย Cr ไม่ใช่ โซเดียมไม่ใช่ ไม่เอานะคะ ข้ององู Cl ใช่ แต่ว่า Na โซเดียมไม่ใช่ ฉะนั้นเราก็ตอบข้อขอไข่นะคะ